สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางลาวพัฒนาทุกคนลาวสันพี่น้องลาวพัฒนานะคะทุกคนค่ะ วันที่ ยี่สิบ นะคะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันยังเนี่ยพี่น้อง วันจันทร์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการเจาะเด่นนะคะทุกท่าน เอ่อ วิ่งลูดนะคะ ถ้าผู้มาก็ชอบรอดูเลขเด่นประจำวันได้เผื่อชอบทุกคนเลขเด่นประจำวันก็ใช่ว่าจะเข้าทุกวันก็เหมือนกับตัวเด่นล่ะทุกคนมีเข้ามีหลุดถ้าอยากตามเลขเด่นประจำวันก็ให้ทุกคนสังเกตตั้งแต่น้อยตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะคะ ทุกคนว่าวันนี้เลขเด่นประจำวันไหลไหม เราค่อยไหลต่อนะคะ ทุกคนสมมติว่ามีมีวันละสองตัวนะคนดูหนึ่งกับหก ตั้งแต่เช้ามาไหลหนึ่งมันก็ไหลหนึ่งมานะคะ ทุกคนถ้าไหลหกก็ไหลหกนะคะ ทุกท่านสังเกตเอาพี่น้อง ปัจจัยเป็นของพี่น้องเองนะคะ ใจเป็นแอดมินใจมีหน้าที่วางแนวทาง แนวทางไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันนะคะ เรามาดูวันที่สิบเจ็ดทุกคน วันที่สิบเจ็ดนะคะ ใจให้เด่นอยู่ที่ ศูนย์และหนึ่งนะคะ มาห้าศูนย์เก้าสามหนึ่งเด่นมา เด่นมาศูนย์ทุกคนเข้าคู่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะ เอิ้นควรให้เจ้าของก้อนพี่น้องแนวทางของก็เขานี่แหละทุกคนศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะ ทุกคนช่วงนี้เรา อืมเราใจไม่ค่อยเข้าทุกเหล่าเลยนะก็ทุกคนทั้งลาวพัดทั้งลาวสตาร์นะคะ เพราะว่าลาวสามัคคีจะหยุดทำนะคะ ทุกคนแนวทางไม่ค่อยเข้า นะคะ ถ้าถ้าหลุดมากกว่าเข้าจะหยุดนะคะ ทุกคนจะจะเป็นแบบนั้นนะคะ ห่วง เอฟ ซี นะคะ ไม่ใช่ไม่ห่วง นะคะ เลขเด่นประจำวันหกกับหนึ่งเข้าป่านะคะ ไม่มาเลยให้เห็นเลยนะ ทุกคนเอามาต่อค่ะ วันที่ยี่สิบค่ะทุกคน อ่าจากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้นะ ทุกคน เดี๋ยวจะดูเลขก่อนนะคะ ทุกคนวันนี้มันเป็นงงๆ ได้ศูนย์เหมือนเดิมนะทุกคนได้ศูนย์กับแปด เลขอะไรไหลมานะคะ เลขศูนย์ไหลมาทุกคน เลขที่น่าจะไหลมามีศูนย์มีเก้ามีห้านะคะก็ แล้วแต่ความมักหรือหรือสามนะคะ ทุกท่านแล้วแต่ความชอบนะทุกคนทีนี้ เรามาดูคู่นะคะว่าทุกท่านจะชอบไหมนะคะ เลขที่น่าจะไหลมางวดที่แล้วนะคะ ทุกคนความเป็นไปได้นะ ทุกคนมีหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ ทุกท่าน ที่มีความเป็นไปได้ที่จะไหลทุกคนก็สังเกตเอานะคะ เดี๋ยวเจจะพาดูวันที่สิบสาม สิบสามนะคะ ทุกคนมาสี่ห้าหกเก้าสี่มันไหลไหมทุกคนไหลมาสิบห้า ห้ากับเก้านะคะไหลหลักสิบกับไหลหลักสิบ วันที่สิบเจ็ดนะคะ มาห้าศูนย์เก้าสามห้าไหลไหมไหลหลักสิบมาห้ากับ เก้านะคะพี่น้องนี่ทุกคน ไหลมาจริงๆนะคะทุกคนถ้าทุกคนไม่ชอบเลขที่ใจวางให้นะคะให้พี่น้องสังเกตเลขไหลหลักหน่วยกับหลักสิบเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเรา เราสตาร์ใช้ได้ลาวพัฒนาใช้ได้นะคะใช้ในการ ไหลเลขนะคะทุกท่าน หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับ เอฟ ซี นะคะถ้าคลิปนี้มีเสียง <laughs> โอ้ยทุกคนค่ะก็อยากให้มีนะทุกคนแต่ไม่พังการที่ซื้ออะไรอยู่เมืองนอกเมืองนานี่ยากลำบากแสนเข็ญนะทุกคน มาดูค่ะทุกคนค่ะศูนย์นะคะศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์แปดค่ะแปดศูนย์ศูนย์แปด แปดห้าห้าแปด แปดเก้าเก้าแปด แปดสามสามแปดนะคะ คู่ตัวเด่นนะทุกคนแปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะผู้ที่ชอบแปดสามสามแปดนะคะชอบไหมคะชอบตามนะคะไม่ชอบผ่านนะคะ เลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่ จะจับ สองกับเจ็ดนะคะเบิ้ลประจำวันสองสองเจ็ดเจ็ดทุกคนวันนี้เจไม่ได้จับ แปดเจ็ดกับแปดสองเลยทุกคนจะเสียดายสถิตินะคะเอา มาดูกันค่ะทุกคน ศูนย์กับแปดเด่นแยกสองกับเจ็ดนะคะศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์จับให้ทั้งสองคู่แปดสองสองแปดแปดเจ็ดเจ็ดแปดไม่ได้จับให้นะคะทุกคน จับไว้นี่ก็แล้วกันพี่น้องการแล้วแต่ความมักความชอบนะคะทุกคนจับ มาทุกคู่เสียดายสถิติเอาไปอีกนั่นแหละทุกคน <laughs> ทุกคนค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะวันที่ยี่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมอบให้สำหรับวันนี้ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีนะคะ โชคโชคมันหมานสุปุสุคนพี่น้องสวัสดีค่ะ